สวดมนตกิจกรรมความเพียรพระคลิ่งพาลาีพิน่าหกครั้งที่70ิบวันที่เก้ากรกฎาคมสองพันหน้ารอยหกสิบแพระพเจ้าณพระกรังสีสุวรรณขอถวายเสียงสวดสาตยายประาศรพระปริฎลและมนต์ต่างๆถวายพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและอริจจยบูชาดุรูปาจร ความจริงพระพุทธเจ้าจงนมั pues nah ่นมีสต <So if S 1> <them> ิระลึกลมีสมาธิจอดจ่อในพระพิยชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเธอคิดนี้สวดบทที่หนึ่งถึงบทที่สิบเอ็ดบทที่หนึ่งคนกราภาระตนตรัยพระอังสัมาสมุโตเพราะว่าบุตังพกวรตังอภิวาเทมิสวะคัตโตพุทธาเรมุรมังนัสสามิสุปปิการโนภควตโตสาวกสังโฆสังฆังนามั ขทอที่สองบุชาพระไหรมิน่าอาระหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปารินิพุโตผู้เนหิทะระอาะโทธานิปาระมีหิตาทิสติยะวชิวะมารง

<ส>ที่สี่บทสวดผูกพระคนมการนโมตัสสพวตาโตสมาสมบุต um, ัสสะนโมตสสพวทวตารตัสมาสัมบุตัสสะนโมตัสสะพวทตาระตัวสมาสมบุตัสสบทที่ห้าบทสวดใจสนาคุณญาปัตคุทถังสานังกชามีธรรมาังกชามิสัมตังนังกชามีตุติยมพุทธังสานังกชามีตุติยมีธสัมมานังกชามี บตที่ยี่สิบสังศาสนาลังกาชามีดาติยัปปีพุทธังสาสนาลังกาชามีดาติยัปปีจามังสาสนาลังกาชามีบทที่หกบทสวดสัจจกิริยขัตานาชิเมสานังอัญยังพุทโตเมสานังวรรณะเตสัจวะเชนะสโธทิเมหุตุสัพพธานาชิเมสานังอัญยังธมโมเมสานังวรรณะเตนะสัจวะเชนะสโธทิเมหุตุสัพพธานาชิเมสานังอัญยังสังโฆเมสานังวรรณะเดนะสัจวะเชนะสโธทิเมหุตุสัพพธา บทที่เจ็ดบทสุดทีรัตนปนามาตพุทธังนเมรตนุตัสิิตังนมังนเมรตนุตสสุสลังังัมรตนุตสุธละสุตเอตังมตีรตนังรตนารยาวาหสมมาสมโมสัลิตะวัตุวิเสสสุตังอัญยัญุตักุณะโยขวะสัพวตังอสุมิตามิิตเทวะยะาติกัรเตเอตัินาจ ิตเระสมัสสัมโมเเวนะโลกะกถาจิจตจิเอนจักปะตุภูตังอัมบีรายานวิสังขิตุสสะทังมิยูหิปันทิตะชัดเนหิสัญญารูปังโลกัมหิเกหิสิกกัถันจุปะรปณียังเกตันจิสุุวิธิดังปุณะกายะกายะนาเมหิเยวะชนะกายะสุวิสุตัมติสมุปัสสตังมานะสิกุ สุทัพปัสสุทานางบุญญายาติกานะมะสมุตตะมะคุณนะภูมังตุกาปโมชนะมุขะฐานังคาตานังปูชาระเพสุปารมะาังคุชนัยังนิพพานสัจฉิอิริอายุตปานิสกญาทังสำมักอิเลสัมมาลาโสธนะสิบิยาจาสาธุหิอัตถกุสสะเลหุปเสวนียังปาเนหิจาปิสานังคะ มะเนยะเมวะตัสมาหิตังเทระตนังสะแะนังกตมหะราตินทิวังกันะเมสุนะมัสสมานาภูเชมาจาริสสะสังสุปสันนะจิตตาตะขาณุปาริจาริยาสตาลตาเจจะปัญญาอุญเญนะตะทะสุปะเตนะสุขีภะเวโมเตเจนะตัสสะจักตะตาปิสุวติรุงตุโยเจระธรรมะวินัยมหิ ma na ku to lo ku tarra pi sa ma yo ni kia to su po chang ka so pa ni saya cha ya ya hayam pi ho tu wa tu ta ye pa riji to su pa sa ta ka ro bot kipa kosuwa na su ka to imu to ያንतो पपजगे मां जना संगने याकु चं वरं तं पामि लोकास्तना रञ्चिना यात्वाच्च अंतये च तेजि रसिते योंतो सपंतरया चा विनासं मेनतो रमो च यो वियास्स वस्तु अस्य सीलोकासो विसोचिमकं या निको रम्मा कस्स ईसाता वहो संतिकरो सुचिन्नो ผูปสันทางดันเตจุสาเตจียสิทิ์อุนตุสพันธรายาจาวินาสเมนตุสตัมมาเซนาสุปตานุโกโยกัสซาปาปูปาคิเลสชเชตาสันโตสยามหันตินิโยชโกจาสวากาตตัมมังวิจิตังกโรติสังฆังวรันตังเชสามานิพุทธานุพุทธังตัมมาสีราชิติงตันเตจุสาเตจียสิทิ์อุนตุสพันธรายาวินาสเมนตุ บทที่เก้าบทสวดนโมการอัตตะขานโมอราโตสัมมาสัมพุทธัสสะมาเฮสิโนนโมอุตมะธรรมัสสะสวากาตัสเซวะเตนิกานโมมหังสังคาปิวิสุทธสีอาติจิโนนโมโอมาตยรัตสาราตนาตยัสสะสัตถุกามภโมโอมาตกาติตัสัตสาวัจุตยัสสะปินโมกาลปะภาเวนากาจตุปตะวานนโมการานุภาเวนะสุวัติโันตุสัพพานนโมการสสะ เทเจนาวิธิอหิโภติเตจวะบทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอลเมสุตังเอกังสมัยยังขว้าสเกสุวิหารติกาเปล่าจุสมิมาวเนมหาตาปิคุสังกัญญาสติปัจจะมาเทหิปิกุสเตหิสเปวารันเตหิราสะหิจัลโลกะหาตุหิเทวตาเยฟุเยนัสสุนิปติทาวุนติปกลันตังอาสนายาปิกุสังกันชาจโุสุนังสุาวะสกาลยิกา낭เจวะ낭เอตตะวเสยังโค

imang dhamma samayang dati dayewa apara jisangkan tia dakuwa apara dewa dapa kua dosa nike imang adhang apasi atapika atano usikomakang susadiwa netanika keda wa idu iyanirakan tipan tia dakuwa apara dewa dapa kua dosa nike imang adhang apasi setewa kilang me sate jalan mala sa kumata sa tanta so ko parati matapo ko to sa ligay mga tang kasi ye ke jibudang sana kami santi kaya buming bahaya manusang dehan kaya kaya balilus po ulay santi di adako ko mende siya po yan api kawira sa sulong na halos sa tewala sa nipalita ang tinta ang ko sa kancha yabi tebi kawira hirso nga tila matanang

กาสศึาทาสนาทุกการมนุสยตโลทะอรมภาษามิท ah like ีเอวมพันเตติโคเตติภูภะโคโตประเสโสสุพระโวะเอตถะโวจาริโลกัมโนกัสสานิยะทะอุมาจะทัสสิกายะสิตาทีขับปะรังปะหิตตัสสะไม่ต้าปุชุสีหวาสันตินาโลมหังสาปิสัมบุโนอุตตะมนัสสาสุทาวิปัสสนามะบามิลาปิโยปัสเตยะตะวะะเนกะปะลาะเทเว

eh, bisa nak happy kau ye, orang yang di sana mikir lagi, anak profesor, satu satu awak ya ha, tu marga belok ada awak itu, macam tu, macam tu, na, tu sesi nama orang mana ambik kamu nang sambil dia orang, sesa sesa he, na, tu awak ni orang itu macam tu, macam na, tu sesi nama orang mana ambik kamu nang ตาทิราปิสหัสสายข่าวนะนะตัวนี้หน่อยที่มันโดนสปริงโดนน้ำโดนสดสื ves, ส่นนมมดมนามทกมืพี่คุยนางสมิติงวนนางอิเจเตโรและสดชื่สายข่าวนะนะตัวนี้หน่อยที่มันโดนสปริงโดนน้ำโดนสดสื่นนมมดมนามทกมืพี่คุยนางสมิติงวนนางเวสามิตาเปิดสดยสข่าวนะนะตัวนี้หน่อยที่มันโดนสปริน อายุปราศิทธ่คุณพรราชาอโกรสอพระคุสัมิติว่านางปูด้วยมันจันทิสังราชาทัราชโธภาษาสติธรมวานางอธิปติมหาราชายุสศิโสภตพิจัสาะพโวอินให้นามามหันธารายที่มันโดชติมโตน้ำโตสสินงมุธามนาำพิกมุตูนสัมิติว่านางพระทินันจันทิสังราชารุนโหต่อภาาสติธรรมว่านางอธิปติมหาราชายุสศิโสภัพิจัสสะโวจะนามามหันธาร อยูที่มันตชุติมันโตน้นโตสสิโนมทัมนาที่กมอกี่วน้าปชิมัญจาที่สั่งราชาลู่ของโภาษาสตินาาปฏิมหาราชายศสิสมกับปิสาัโวินทนามามหันปลยที่มันโตุติมันโตน้ำโตสดสโนมวันาทีกมืที่หุวนสมิติเงวนางอุรจารทีสังราชาลูกับโภาาสติยานาณาปติมหาราชายศสิสมกับปกสาัโปโวินนามาหันปลายที่มันโตุติมันโตน้โตสสิโนมวันาที่กำม พี่คุณนางสมิติว่านางบุ้ยมาที่สาลกาละโฉดตะกินในล้วอยู่ของโบกับชีน้อยด สราสหตันจักรากรรมพระรัตระอาคูไปยคาสายยาภิพิยาไม่น่ะถะารัถาจะอาคูนาคายาสสิณัยรามโนมหาลาโกโซปะะสมิติวนังเยนะคาราเชสหัสหาหรนติทิพาทิชาปักคิวิสุทธจักภุเรหัยยะสาเตวนามเชปัสตารสุปัญญาอิติเตสนามังอภิยันตุธานะขราชามะนะมสิกสุปัญนโตเขมวมากสิภุโตสันหิวาจจหิวไวยัญตาอาขาสุปนาสารามกงสุุภัง มีตาวชีราหัตเจนะสมุทังอสุราสิกาพาตโรวาสวเสติ์เิทีมัโตยสัสนน์ภาลกัญชามหาวิสมาอสุราฐานะเวขสาเวปจิตตุสุจิตจะปะหารโทนัมุจีสหะสดันจักริยมุตานาสเพเวรจินามัาสันให้เห็นวะปะลิงเสนาราหูพระจำโปะขามุงสมุยโยธานิปันเดที่ตูนังอมิติงวนังอโูจัเทวาปทวีจะเอโชวิโยชังคามุงวารุนาวารุนาเทวาโสโมจะริยสัสสสหะ เมตตากรุณาใรก็อาคุเทวายสิมัสเศเดยะสังกายาสเพนานะะวัน้หนที่มันโดสูงตัน้ำสัจิมมะน้ำมันละมลมนสักพมีตรจวทริจักังาจักยเนี้มาจักสูตรวิสาเดวาจัระมาคูบุรัติกาตุยสูปนิสาเทวะตุยะมาคูบุรัติกานัขัตตามิปุรัตคีวะอาคูมวะราหังาวานวาสสวาเศธโุะคะปเรนทะโทเศเดนะสังกายาสเพนานะตวัน้น ที่ทีมันโดนท่ตมันโดน้ำโดนสัตสิโนมาทรมนางที่กำมังที่หนาังใส่ตีนแ่นางอาถากูสากูเทวะชลติมัชลมักขิสิขารอวะอริตกาจะโรชาจะกปูมาบุพานิพาสิโนวารุณาสหธรรมจักอาจุตตาจะกอนสิกาชฉยะรุจราอาคุออาคุวาสวะเนสินโนทศเสตเดชชากาสเปนโนตะวันนิมนตที่ที่มันโดนที่ตมันโดน้ำ มานามหาสมานโมสามุสตมาคิดาปัจจุิกาอักุอากุมโนปัจจุิกาอาจคกูริยเดวะเยจารลหตวาสินปาระคมหาปาระคะอกุเดวายสัสสโลแลเดสสักายสเปนานตโนิโทีมันโตชุิมโนั้นโตัสสโนมดันาบิกามุปิสัมนั้นุกากรุมหารื่องอเวคณนสสหโอทาปะไคหาปะมุขะอัุเดวะวิจักขณะสมตตาหาคัชามิสกาจักยาสสิโน คัะยังอาคาปชโนโยริสับพิวสกิลัสเรษักยาสเปเนนโตนิโนที่มันโตสุ่มมันโตนตสัสิโนมดรมนักะมุนรูนังสัมิเตงนังเอมิยาดุสตายามังกาเดปัยาสัตสิโนสมพิตะกาลามาเศตาโสจินามาสะอาสวะนิมาชินอคืชาทูปไฟนิมิการเสเรริชาเยาสเปนนตะวันิโนีนมันโตสุมันตน้ำตสัตสิโนมดรมนันกมุที่นรูสัมสิมิเตนัง สัตย์เจนเกียรตยาสเนาตัวนี้นนนมันไว้เยนะอาการจุ่เย็นนเยือสติสัชหะพะพุทธชาติภักขีลังอกพิณน้ำสาวองค์กิโมกขตารังนะขังจันนาวะอาสิตาจิตาสุพรามาเปรมมตุจัปปติตาอิจิมตุจัสนังกุมารโรปิโสจักโสภะคัสมาติวันนั้นสัพพรมารโรกันนั้งมหาพรามพิธิดเตวันนชุจิมตุจัปปิสมังกายโยสัสสุตัสสัสเอสาคูบัจเจตวะสวาปิโน เทสันจามาเชโตอาคาฮาริโตปาริวาริโตเตจัสสเปอาพิกันเตสินเทเทเวสุปรามเมเกมาราเสนานกามิีปัสสะกันหสะมันที่ยังเอตัคานาถภันฑะถาเคนะันธะมดูสมัตปาริวารีถะมาวมุโมจิชาโกชินังอิติดาถะมหเสนโยอันกันหาเสนะอภิสิยไทนาปรมหันจะสรังกตวานิระวณิถาปุสโกเมโพตนยาโตสัพพิส

อาศวนาจัพรานันอันดิธานันจะเสวนาบูชาจับูชนะนาเอรามุตมะมปฏิรูปังเตดชสัจจะปุเตจักรตะคุิยะตาอัตสัมมาปณิทิจะเอรามัุตมะมังพาหุสุนจะสุปัญจวินายโยจัสุขุพุิโตสพัสตจะยาวะจัเอรามุตมตมังมาตาปิตุปะหานังปุตตาภารัสสังโฆอนาคุลาจัมมันตาเอระมุตมะมังงานจะธัมมะจัภิยาจะ ยาตก,กายนานจะสังต่โหะนะวาชานิกรรมมายนิเอตมมังมุตมงอารติระติาปามะสะปานาจัสัญโมอัปปมาโรจัตันเวสุเตตมังมุตมังคา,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 ารวโวจันิวตจัสสันกุติจัก,การันวิตากายเลนะธรรมะสะนาเอตัมมังนุตมังการติจ,จสตัสรวจัสสะตามะานจัสรสนาบัต สัจจานะทัศนังนิพานัสจิปิยาจะเอระมุตตมังเุทัสะโลกะธรรมหิจิตตังเนสสะะรรมปฏิปัสสังเวชังเถมังเอตังมะรมุตมังเอตาทิสานตตะวานสัพพัทมปราสติตาสัพพัทะโสชิงทัสันติตอมเตสังมัมุตตมังเตยิตบทที่สิบสอหนึ่งบที่ยี